เลิกพอ ยันมองของตีนเนี่ย <laughs> โอ้ <laughs> หมานทุกคน หมานสองโต ปลาปาก
หลังเนี่ย
ดูป่ะหาขี่มันก็ต้อง
มาคิงไปช่างก่อน
โอ้
พอเลยเนาะ พอป่ะหรือเอาอันอีก
ฮะ
พอป่ะหรือเอาอีก
โอ้มึงใหญ่ สบายดีทุกคนสบายดีครับสู่ช่องจึงเบิดคือเก่า ตัวมันนี้มานาทุกคน มานา ยามเช้าๆบรรยากาศอยู่เที่ยงนา ตอนนี้ก็ยังต้มซี้นอยู่ กินข้าวเช้านะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนก็ตก แห้งขนาดตกคู่คืนเลยมา3 มื้อตกคู่มื้อ ซอยนี่ทุกคนเด้อมัน ซอยซี้น ทั้งซี้นแล้วก็ใส่มันพร้อม สบายดีกล้องนะสมุด ใส่
สบายดี
คืนนี้ก็ตกคู่มื้อพอ ตั้งแต่เฮามาอัน3 วันนี่ตกตลอด บ่แม่นได้ยามกลางเว็นตกกลางคืน คู่คืนมีแต่แห้งๆหน่อยเนาะ มื้อนี้ดำนาบ่ลูกกา
ดำนา
แสดงว่าโตเฮาลกเมื่อวานนี้เอาดำเลยมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ ลงดำนาทุกคนเด้อแต่ตัวเที่ยงจักสิได้กินอิหยังบ่ฮู้ จักสิมีหยังกิน แต่มื้อเช้าน่ะตึกแล้วปลาในหนองนี่ได้ปลาตะไซน้อยตัวเดียวนี่ พังหำ มันบ่ได้ เด้อเด้อมาแดงเด้อ ฮะ โอ้ เล็งคักอะไรเนาะ เด้เมื่อวานนี่ก็ลกกาอยู่ ตาตัวเทิงนั่นแหละบนรถไทยอยู่นะ แต่ว่าบนนี้ก็หน้ากับข้างนี่ก็เขาก็ดำนะเมื่อวาน ฝนก็ครึ้มนะคือสิตกนะโอ้ แต่ผู้ก็มีกะยันวาน ว่ายันบ่พอ มันขึ้นกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลย แล้วก็จะดงดำนาคือเก่า จะเอาเพชรขาดบ่ได้ ต้มซีนหรือว่าใส่ อันนี้อาหาร หลักอาหารเวียด มากินข้าวนำกันมาทุกคนมา นี่ แซ่บ เอา กินข้าวก่อนบัดนี้
อินัวปีมึงหน่อย
คือว่าดำมันคือบ่ดำมาสนพอ
ชนเนี้ย
สนตัวพอ
กระดำตัวนี้ไป
ไหนเนี่ยไหนเลี้ยง นำลงไปนี่วะ ยังจังให้บ่หลุมนะ2 4บ้า ยังหาให้ผู้ประจัง เอาตามมาใส่ หมดเลย อ่ะทุกคน แต่ว่าขึ้นมาแต่ดำหน้าแล้วเพราะว่าเราสิไปสู่ลุง พากันลงน้องเพราะว่าบ่มีหยังกินแรงนะกู หน้าก็หาดำได้2ไร่ครึ่ง เดี๋ยวปะให้เมียแล้วก็ทั้งน้องเมียเนี่ยทั้งผู้เฒ่าแม่เฒ่า มาดำตาเดี๋ยวเราไปหา แนวกินเที่ยงซะก่อน พาลุงเพิ่น ไปหาลุงน้อง น้องสะ ย่างไปสู่เพิ่นอยู่นะ ตัวนี้ก็เขาเจ้ายังบ่ทันดำนะตัวนี้ เพราะว่าเขาเฮ็ดนาหลายบอน นา2-3บอนดินหลาย นาก็หลาย เจ้านี่ ทางไปนาเพิ่น ดำนาบ่เพิ่น อ่ะมานี่เดี๋ยวไปสู่ลุงซะก่อนทุกคนเด้เสียงเพิ่น แต่เจ้าของจักอยู่ไส เด้เจ้าของ
15 ให้
แสดงว่ายังไล่เลยนะยังบ่ทันดำ ยังจังให้
โอ้15ให้ แถวนั้นมีแต่ให้ใหญ่ๆ
เอามองกันว่าไปใส่นะ
บ่แล้วมองอยู่พุ่นแหละ
เดี๋ยวเอามองเหยียบนะ ไป
ไป
ต่อสองคนนี้ตีไป โอ้กานี่ตะวันเอาแล้ววะนี่ลุง
เออ
หวานเอายังอ่อนอยู่ โอ้
ใช่ละเสือของมัน
นอนนานเลยได้เนี่ย
เครื่องแบบที่ไทยเนาะ
ไปมาเนี่ย หาลงตึงแหวตึงแหไปเลยโอ้เบ็ดอีกบ่เนี่ย
เบ็ด
ได้อยู่บ่ใส่นะ
บ่ถึกนะแต่คือบ่คือแต่เก่านะ
บ่ถึกซ้ำ
แต่จะเอาถึกโอ้ยถึกสาย
ลงไปตึกมันก็บ่เห็นนี่ซะ
มา
หรือมันเป็นมือสิ้นบ่
เอา มองหันอ้อมแคมหัน วันหกหัวโพดหันรถ จะไล่บัดนี้
ไล่เอาบ่เอาแหตึกก็ได้เนาะ
ปลาโตฮะ เอาแห่แล้วก็เอาแห่ไปพร้อมแล้ว
เอาแหไปพร้อมบ่
ตึกมองบ่ได้ดอก ขาดปุดรถ
แม่นล่ะ ไปมาเนี่ย โอ้ควายกระโปกปานนี้เลยเนาะ มันเป็นตกกะ หมอนั่นบ่ลงดำนาหมอนะ โอ้ควายเยอะเกิน โอ้ เดือดกันเลย ข้าวเจ้าตีเลยเนาะ
พอเท้าเย็นเฮือนนั่นตัว
โอ้ฝนตกเต็มคืนน้ำยังไหลอยู่โอ้ พยายามเดือน11นี่ใช้ได้แล้วเบ็ดกบแถวห้วยเนาะ
ขายนี่จะบ้อง
บ่งม ได้เลย หมูเศร้านี่ เราพังห้ำมาไว้ได้ทุกคน
ถึงแล้ว
ฮะ
ถ้าบ่งอมได้เพิ่นน่ะขึ้นก็เอาคดไปแล้ว
บ่โอเค ฮะ เด้นี่ โอ้
ดูป่ะ
หมานทุกคนหมานสองโต
ว่าแล้ว
ปลาปาก
ขึ้นทางขึ้น
เอาพังเมียนมื้อเช้านี่นะแต่ตึกบ่ได้มื้อเช้านี่แต่มาตึกอีกรอบที่สองมื้อนี้ ถือว่าหมานเติบ นี่ เห็นบ่ทุกคน ตัวป้านี่พังห้ำแล้วมื้อเช้าตึกบ่ได้ เลยมาตึกรอบที่สอง ได้สองโต ปลาปากหรือว่าปลาตะเพียนนะกะสิแมน ภาษาพี่น้องทางไทยเพิ่นฮ้อง ตัวใหญ่ ตัวนี้น่ะใหญ่แม่ไข่ไปจักตัวนี้ โอ้ โอ้ออกเหนียว นี่
ได้แล้วเนาะ
สองโต หากินมาเติมได้ตึกบาดแหลง
เช้านี้จะไปหันไปตึกหัน
ค่อยมาพังห่ำมื้อเช้านี่ พังแล้ว เมียเขาบอกให้ตึกแล้วเขาก็ตึกก่อนแล้วบ่ได้ซ้ำตึกสองบอนอันพังสองบอนบ่นี้แล้วก็บ่นี้เขาตึกบ่นี้
บ่ได้
ถือว่าปลาใหญ่นี่อยู่กลางๆบ่
บ่ว่าคุณมันอยู่
อยู่ไส
ทั่วโพนคุณเขาสิอ้อมไป
อยู่เนินอยู่พุบ่ แม่นละตอนเฮาวางยามแลงนั่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮาสิ เอาแหไปตึกอยู่วางพุ่นนะ ดินแถวน้ำตื้น วางแถวหัวโพนนี่ยังไป ตัวลุงเพิ่นก็ใส่มองเพิ่นย้ายมองนี่ ยกมอง เจิดยังว่ามา
ได้เป็นน้องเคยมาทุนได้
เอาแตะพุ่นบ่ โอเค เดี๋ยวสิย่างตึกตะแคมพุ่นไหลมันใส่มองนี่นะมองเขากัดไว้ ถือว่าเมื่อกี้นี่ก็ได้สองโต ปลาปาก เฮาพังเอาไว้แต่มื้อเช้านี่แล้วแต่ว่าเฮาตึก <laughs> ได้ปลา ปลาไซตัวเดียวนึงนะมื้อเช้า เดี๋ยววันนี้ สิตึกมาแต่พี่ไหลมาใส่หมองโตกันเอาไว้ หว่านแหลองเบิ่ง ยันบ่ส่งดอก 5-6 บาทบ่เห็นเลย เดี๋ยวสิไล่เอามันเปลี่ยนแผน บอกกับลุงว่าสิไล่เอา ถือว่าบ่ติละน้องโคตรกว้างเลย โอ้ อันนี้ก็ผู้สุดผู้ ป่ามันก็บ่อึดทางไปทุกคนเนาะยังมาน้ำ ช่วงน้ำขึ้นช่วงฝนแห้ง น้ำมันหลายมัน มีโอกาสสูงที่ไปแบบแถวเลิกแถวหยัง แถวแบบตื้นๆมันอาจสิบ่อยากเห็น ว่าไปบ่เลิกจะท่วมหัวน้ำประมาณ2เมตรปลายสิเข้า3เมตรพู้น ลงไปนี่ก็จมหมดแล้ว <laughs> อ่ะวันนี้สิไล่เอามันเปลี่ยนแผน ถึงแล้วเดี๋ยวเฮาไปหาแหก่อน โอ้ลุงเพิ่นถามถึกหมอง เดี๋ยวไปเอาแหก่อนทุกคนถึกปลาแล้ว ปลาใหญ่ มันอยู่แหแล้วป่ะ อยู่หม่องแล้วป่ะ จักออกจะออกเด้อ โอ้เกือบไปเลย เดี๋ยวน้ำห้างมันกินมันใหญ่นะ เดี๋ยวจะหน่อยใส่ไหม เดี๋ยวเอาแหไป มาถึกแล้วก็กวบเลยลุงส่งสัญญาณมันแล้วว่า ได้แล้วนะเมื่อกี้อ๋อ โหลดเนี่ย โอ้เปิดคำแอลคักขนาด
เขาจะดึงมาคิด จะวิ่งใส่รถ
เออ
เขาจับไว้กล่อง
เอาจับกล้องเด้อ จับเดลงลุมแล้วเด้อ
เตรียม นี่แกตัวนี้แหละ
แกะได้ไหมบ่ อย่างนั้น มันมีอยู่จอมันเห็นอยู่ดอกในกล่อง เอาลองเบิ่งมานี่
เดี๋ยวลองเด้อ
มาเห็นบ่
ถู
มา มาเอา
เอาเลยเลย ได้เยี่ยม ได้แล้วบัดนี้
มา
งมเลย
ลองมึงดูไป
ได้ป่ะ
อยู่ไส คือบ่เห็น
ว่าดอก
อ่ะ
ว่านั่นน่ะ
โอ้ตัวมึงไงเนาะอีพ่ออีแม่กู
ได้แล้วจับเลย
เฮ้ย
จับเลย
ยัง
เนี่ย
ดูพังหาขี่มันก็ลง
มาคิงไปช่างก่อน
โอ้
พอเลยเนาะ พอป่ะหรือเอาอันอีก
ฮะ
พอป่ะหรือเอาอีก
โอ้มึงใหญ่ เอาขึ้นเทิงก่อน
อุ้มขึ้นเลยอุ้มเลย
ขึ้นเทิงก่อน
อุ้ม
จับเด้อจับเด้อขอจับให้ขึ้น
เอาเลย
โอ้ตัว โหใหญ่เลย
ตากันอีก
เมื่อกี้นี่ออกนะเมื่อกี้นี่ปลากินแหละมันถึกเมื่อกี้ฮะ ต้นฮะ ใหญ่ได้ตัวนั้นกะ
ไง
ตัวนี้แม่ไข่จุบเจือนะ โอ้
นกตัวนี้ไง
เคยบ่ใหญ่พอ
ออกลูก
จากโลเจ้ากะมาเนี่ย นี่ โอเคก่อน เกือบบ่ได้อันนี้กะ
คนทองคนเด้อเวทเด้อบ่เห็นมันไปเด้อ
เฮ้ยมา อ๋อตัว ไข่จบเจือได้เนี่ย นะ เรียบร้อยมันเนี่ย
เธอพันวันหลัก
โอ้ มา ลูกมันใหญ่เนี่ย เอาขึ้น โอ้ย โคตรใหญ่เลย อันดับอันนี้ประมาณ4โลหรือ5โลทุกคนเลย มา ปะปะเทิง ยำไป อึ๊บ ตัว ไม่ใครจุบเจืองก็ หัวแขนมันจะได้เท่าเลย โอ้ อันนี้ก็เกือบบ่ได้ เดี๋ยวลงอีก ตัวหนึ่ง เอาไหลป้ามาเนี่ย
พอ
พอบ่
พอมาทางพี่
เออยับไปทางนั้น เนาะยับมาที่ ผมว่าลุงเพิ่นสิไล่แต่พุ่นมาก่อนเพราะว่าเขาสิเฮาไล่ขึ้นนี่ ปลามันสิออกมาแจนี่นะเดี๋ยวเฮาสิมาแจนี่ แล้วก็อ้อมมาทางนี้
เลย
คือเงียบเนาะมาวันนี้เนาะ
ตำเม็ด มันต่ำ
ฮะ
เม็ดมันต่ำ
วิทย์บ่
เม็ดต่ำแห้งขนาดนี้
ตำกินบ่โพดนี่ ตำต้มตอนขึ้นมีตอนไหล ยันออกแล้วเนาะ
บ่ดึงมองมันมีก็หยุดดูแล้ว
เออดึงมองมันเห็น เข่งใช่ไหม
แล้วเอาแจได้อีกบ่เลย
<laughs> เอาวันนี้บ่ไปพุ่นบ่
เลิกแล้ว
เออ นี่เมื่อกี้นี่อยู่บนนี้เหรอได้
มันเห็นอยู่
นี่ บนนี้เหรอ อู้บ่แห้งจักปลา
เวท
บ่จัก
มันแห้งโพด
แก่บ่ แก่เนาะ เนาะบาดสุดท้ายที่วันนี้เนาะ
ท้ายสุด
ให้มาในเด้อก็มันอย่างขี้ลายก็ให้มันคู่กันเนาะลุงเนาะ
ได้ คืออยู่นะ
ให้มันคู่แค่นี้
บางทีนี่มันคือครูมันแล้วแต่เอาบ่ได้ที่เธอ
<laughs> เอาบ่ทัน บ่ป้าอันนั้น มันเป็นอันนั้นนะปลากินแหลบได้ มันถึกแล้วก็ว่ามีคนดึงหน่อยหนึ่งมันไปรถบ่คือปลากินยาได้ปลากินยามันคอยปลากินยา
ไปโลด
ปลานั่นโอ้ ส่วนหน่อยหนึ่งมันไปนะ
เพราะว่าเฮาตองมันแหละฉันบ่ตองแต่บิด
แม่นล่ะ
ได้ คือเมื่อกี้นี่ มีเฮาตองมันมาพุ่นมา
ตอนเขาใส่ฟังนั้นคือว่า
เออ
ทางนี้ขึ้นบุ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 อยู่เนาะ ถือว่าเขามานำบ่ได้มาอีกนะทุกคนยันมันถึกแล้วก็เอาแหมานำนี่ เพราะว่าเขาเอาแหบ่ได้เพราะปลามันใหญ่โพด มองนี่ ระดับมอง18นี่มองนี่ยังขาดนี่ มอง18หรือ16นี่แหละมองเขาใส่อยู่เซ่ได้นี่
มอง12 12
12หมดตัวนี้ ว้า12
12
12 14นี่แหละทุกคนเนาะว่าผิด เขาใส่แถวเซ่ก็มันตัวใหญ่กว่านี้ก็มีเนาะ มองพอดมมองซ้ายพอ อันนี้ใหญ่พี่ลึกตัวนะ
โอ้บ่มีหยังบัดนี้
บ่ส่งเลยเนาะ
บ่ส่งเลยเฮา
เอ้า จะได้ตัวเดียวนี่บ่ตัวใหญ่นี่
แท้
<laughs> คันบริเวณแถวกลางนะก็นำในระดับ
ใจกลางนั่นสิ
3 เมตรกว่าแต่ว่าใส่นี่ได้บ่ได้ แต่ย่านมันคลองมันทุกคนคลองหากใหม่นี่ แถมก็นำเลิกเฮาบ่กล้าลง เลิกพอ ยันมองของตีนเนี่ย <laughs> สมอยเลยเนาะ
ตัวน้อย
เพราะว่าไปใส่อันอยู่ภาคนึงเมื่อกี้เนี่ยทางพี่บนเฮาใส่นี่นี่
อืม
ขึ้น มันหลักแล้ว
ขึ้นมา
มันเรื่องมอง
ขึ้นต่ออีกมื้ออื่น
เรื่องมอง เอ้าวันนี้เดี๋ยวกูมองกูยังแล้วก็พอแหละ กลับหน้าคือเก่าทุกคนเด้อเดี๋ยว ป้าก็แบ่งกันกับลุงเพิ่น อ่ะตัวมาฮอดเที่ยงแล้วบัดนี้ทุกคน ได้ปันป้ากับลุงเพิ่น เพิ่นก็เอามื่อกินบ่เที่ยง ป้า ตัวมันใหญ่เนาะ
อืม
มีบ่หัวขาอยู่เที่ยง
บ่มีเลย
บ่มี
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 ยอม ว่าสิเอาหัว ไข่เข้ากับ
<laughs> อยากลอยเอาแล้วเนาะ เขายังบ่ขึ้นอยู่แต่หน้าลอยเอาเลย
ยังอยู่
แม่ไข่เด้อนี่
อืม
อ่ะเดี๋ยวหาเอาถ้วยเอาหยังมาใส่ไข่มันก่อนเฮาก็ค้างหม้อเรียบร้อยเลยสิต้มเอาเจ้าได้เฮ็ดกินเอาได้
ต้มแล้วเด้
ต้มคือกันเนาะปลายามนี้เขาว่าก้อยแล้วมันบ่อยากปานใดเนาะ
บ่อยากปานใด
ซีนมันบ่อยากแน่นทุกคนมันอยากแล้วๆนะมัน บ่คักปานใดก้อย คือเห็นมื้อเช้านี่นะ เด้ ใส่หัวข่ากับ
พ่อค้าแหละ
ใส่หัวข่ากับใบมะขามน่ะได้
ไปบ่ลายบ่ พ่อค้า
เออมีอยู่ เดี๋ยวค่อยเอาให้ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ หม้อกำลัง เริ่มจะพดเลย เดี๋ยวเฮานี่ก็สิต้มเอาแล้วก็เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังจี่มักเผ็ดมักพลอยแล้วก็พอดีเฮ็ดกินแล้วก็สิฮ้องทั้ง เมียแล้วก็ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็ น้องพร้อมเพิ่นขึ้นมากินข้าวนำ เฮ็ดต้มเอาทุกคนเด้อ คันว่าลาบหรือว่าก้อยบ่คักนะ ซี้นปลามันอยากแหลว มันบ่คือช่วงยามแล้ง ต้มเอาอย่างเดียว คันว่าเราสิไปเฮ็ด ลาบนี่ก็ใช้เวลาโดน เอานี่เฮ็ดต้มเอามันกินไว